ถ้าเราเป็นทั้งสามหลักสูตรเนี่ยมันคือสามหลักสูตรทำเงินจริงๆ หลักสูตรที่เรียนกันคือมีสามหลักสูตรหลักนะครับ คือหนึ่งหลักสูตรนวดแผนไทยได้สองใบประกาศ สอง หลักสูตรนวดน้ำมันได้สองใบประกาศ สาม หลักสูตรนวดเท้าได้สองประกาศใบประกาศ นักเรียนจะเลือกเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งก็ได้ ทำงานได้หมด ข้อที่สองนะครับ การเรียนต้องเรียนอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะ หลักสูตรระยะสั้นไม่มีอยู่จริงนะครับหนึ่งวันโอ้โหไม่มีทาง สามวัน ห้าวัน สิบวัน นะที่ไหนสอนน้อยกว่า ยี่สิบ วัน ห้ามเรียนเลยเสียเวลานะครับ ข้อที่สามนะครับ ใบประกาศนะนักเรียนก็คือใบประกาศภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ คือไม่ใช่เรียนไทยเท้าออแล้วมันเรียนหนึ่งวิชาแล้วบอกได้หนึ่ง หนึ่งใบประกาศไม่ถูกต้องนะครับผิด แล้วก็ใบประกาศถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ สามารถเอาไปขึ้นทะเบียนหมอนะครับ หรือใบชมพูได้เลย ตามนี้โอเคไหม วิธีการดูใบปลอมใบจริงดูที่ว่า คิว อาร์ code ตรงนี้สแกนแล้วต้องขึ้นชื่อนักเรียนนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเว็บของสาธารณสุขเท่านั้นนะ